ตอนนี้ผมอยู่ที่ มารีน่า ยอร์ช คลับครับ พัทยานี้เองครับ ตอนนี้แสงกำลังสวยในการที่เราจะถ่ายรูปฮะ แต่ว่าเป็นธีมแบบว่าครึ้มๆ background เป็นเรือ yacht แสง contrast ที่นี่สงบดีครับ แล้วก็ที่พักก็ไม่แพงมากครับ ห้อง deluxe อยู่ที่ 2,000 นิดๆ ถ้าจองผ่าน Agoda นะครับ เข้าไปที่ www.aloibkk.com ครับ แล้วก็เข้าไปตรงคลิกตรง Agoda แล้วก็ค้นหา พัทยาหรือว่า Marina Yacht Club ได้ครับ ผมจะให้ชมบรรยากาศ ตอนนี้จริงๆเขาปิดไม่ให้เดินข้างในแล้วฮะ6 โมง 8 โมงเช้าถึง6 โมงครับ เดินเล่นได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามันจะมาถ่ายใหม่ ตอนนี้ก็แสง ตุ่นๆตอนเย็น แหลมๆไปก่อนฮะ